อันนี้เรามากินที่ แปดริ้วสเตชันคร
ใส่หัว โยกั
บ
โยกหัว
อายุ
เอ
อายุ อายุอายุอายุ
อืมนี่ทำหน้าอย่างนี้ทำหน้าอย่างนี้
อายุ
มีดนตรีสดด้วยนะคะ อันนี้อยู่เราอยู่ข้างด้านนอก
หอม
มีห้องอาหารด้านใน ลานกลางแจ้ง แล้วมีลานด้านหน้า อ่ะตอนนี้มันเป็นร้านคาเฟ่ค่ะ
อาบูบาบูบาบู
ไหนเล่นอะไรเออสีอะไรครับ
ยังไง
สีน้ำเงิ
ไอเบบี
น ไหนดินหักสีสีอะไรลูก
ขอบคุณครับพี่ก่อนแล้วขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับยัง
นี่เอาน้ำมาให้หนูขอบคุณครับยังลูก
ขอบคุณครับพี่ยังขอบคุณครับ
ดิน ไอ้ดินสีเขียว
ขอบคุณครับ
เอาน้ำส้มให้กินเนี่ย
ไหนลองชนดิอร่อยไหม
อืม
อร่อยมาก
สุดยอ
ชื่นใจมาก
ด โอ้ย เอาอีกที่ไหม โอ้โห ชื่นใจมากเลยนะ อันนี้แอบดูพลุครับ วู้
บ๊ายบายเลย
ว้าวมีพลุด้วย
สวยไหม
หมดแล้ว
พี่เอาพี่เอาพัดลม
บาบา บาบา
บ๊ายบาย
ครับ
เดี๋ยวนะพี่ใจดีเอาพัดลมมาให้ดินด้วยนะครับ เออ ใช่ป่ะ <laughs> พี่ใจดีเอาพัดลมมาให้ดินด้วย เย็นไหมครับ ชอบไหม
ชอบครับ
อันนี้ขอบคุณพี่หรือยัง
ขอบคุณครับ
<laughs> เกาะแม่ได้ไงล่ะ <laughs>
อันนี้ถ่ายรูปเป็นด้วย
เออ ว้าว
ว้าว
ว้าว เอ๊ะ ว้าย
ได้ได้
ดินขึ้นมานั่งเฝ้าข้าวแล้วครับ
กระเป๋าให้ก่อนมาร้อนลูก
ดินดินกินอะไรลูก เป็นข้าวต้มเหรอ
กินน้ำกินน้ำซุปใน
ข้าวต้มทะเลครับ
ตาการต้มมาเยอะครับ
เดี๋ยวดูดิได้กินน่าอร่อยไหมดูดิ ฮะดูดิโอ้ เป็นไง
อะไร
อร่อย
ลูกชิ้นลูกชิ้นพอมีลูก
ไประหว่างป๊าป๊ารอจ่ายเงินนะครับ ไอดินก็พามาเดินเล่นกันนะ มาชิ มีอะไรตรงนี้ เดิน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 โอ้มีอะไรด้วย
ไม่มีบันไดด้วย
มีบันไดด้วยโอ้ยหัวทิ่ม อึบ อึบ โอ้ยบันไดด้วยนะครับ อยู่บนต้นไม้ อยู่บนต้นไม้ เดี๋ยว ดินมาดูนี่พอดินลงมานะครับ ไอดินว่าดินจะไปเดินดูปลาก่อน ดินดูปลาสิ นี่ก็มีปลาเต็มเลย อันนี้ไปโบกมือป๊าป๊านะ แล้วครับดินวิ่งไปแล้วครับ นู่น นู่น ไอดินนั่นดินเรียกดิ ดินเรียกดิ ไอดินเรียกดิ
ป๊า ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าเร็วดิ ป๊าป๊าตรงนี้
สนุกสนุก ไอดินหยุดครับไม่วิ่งครับ อยากเล่นของเล่นนะครับแต่ไอดินกลัวคิงคองดูคิงคองสิ ดูดูหน้าคิงคองนะ ว้าวดูหน้าเด็กดิเด็กกลัวเด็กกลัวเด็กกลัวคิงคองคิงคองไหม เอ้
ไม่ครับ
ย
ไม่เคยพูดจริง
เด็ก เด็กวิ่งหนีพ่อ
ป๊าป๊า
ไปครับไปแล้ว เด็กเรืองแสงครับเด็กเรืองแสงครับ เด็กเรืองแสงนะครับ